สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้กันนะคะ เป็นเสื้อคอปีนค่ะ แขนกุด เราจะมาดูวิธีการทำเลยค่ะ เราปิดเกล็ดอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือปิดเกล็ดไหล่ค่ะเรียบร้อยแล้ว เราช่วงอกเราบวกแปด เอวบวกหก สะโพกบวกแปดค่ะ เราจะนำวิธีเลยค่ะ เราเอาไหล่ตัวไหล่มาชนกันก่อนเลยค่ะ เราปิดได้เลยค่ะ เราปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำเราจะมาปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ กันอ้าหนึ่งเซน หนึ่งเซน แล้วเสื้อแขนกุดนะคะ เราจะมาปิดตรงนี้เลยค่ะ ช่วงบ่าอีกประมาณหนึ่งเซน หนึ่งเซน ค่ะ เรามาปิดกันเลยค่ะก่อนนี้ ปิดเกล็ดคอ ค่ะ แล้วเราก็จะมาปิดนี่นะคะ ช่วงอก รักแร้ค่ะ รักแร้ จะทำให้รักแร้ไม่อ้านะคะ จะแนบชิด ถ้าเป็น แขนกุดเราจะต้องเน้นการปิดเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาดูวิธีการสร้างคอเสื้อกันต่อเลยนะคะ ช่วงคอค่ะ เราจะเข้าเกณฑ์คออยู่ในเกณฑ์ประมาณการทำนะคะ ค่ะ ช่วงไหล่ค่ะ เราตัดออกก่อนค่ะ เราจะนำกระดาษเราช่วงการทำนะคะ เราจะอยู่ในเกณฑ์เราลงจากจุดคอ อยู่ในเกณฑ์จุดคอเนี่ยนะคะ สิบสองเซน เราวัดลงมาเลยค่ะ สิบสองเซน คือมาร์กจุดนี้ไว้นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณคอลึกอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งค่ะ เจ็ดนิ้วครึ่ง การตัวนี้เป็นคอตั้งในตัวนะคะ เราจะออกจากจุดนี้วัดตรงนี้ค่ะ คอเข้าสามเซน สามเซน แล้วเราตีตั้งฉากขึ้นเลยค่ะ ตรงจุดนี้ ตีตั้งฉากขึ้น แล้วเราก็โด่งขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนครึ่งค่ะ เราต้องไปกระดาษค่ะ กระดาษไม่พอ เราแปะเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว ช่วงจุดนี้เราตีตรงขึ้นเลยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนครึ่ง เราจะโด่งขึ้นค่ะ ตรงจุดนี้เราจะวาดเลยค่ะ วาดตี ตีจากการโด่งนะคะ โค้งลงมาจากจุดสามเซน เราตีโค้งเลยค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็จะมาวาดเลยค่ะ ช่วงจุดคอ การคอสูง เราจะวาดจากจุดนี้เลยนะคะ จุดข้างคอโด่งขึ้นไปเลยค่ะ ตีโค้งลงมาเลย เป็นแหลมลงมาเลยนะคะ ตรงนี้ แหลมลงมา ตรงข้างหน้า ตรงนี้เราจะช่วงแถบซ้ายนะคะ เราจะใช้อยู่ในเกณฑ์การยื่นคือเส้นนี้ เส้นรังดุม สองจุดห้า ถ้าแถบขวาเราตรงจุดนี้นะคะ เราจะทำเป็นไส้ไก่ก็ได้เลยค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ช่วงรักแร้เราก็จะต้องมาวาดใหม่เลยค่ะ รักแร้เราบวกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่เซนนะคะรักแร้เราแขนกูดเราจะขึ้นเลยค่ะ เราบวกแล้วเราจะขึ้นจากจุดรักแร้จุดยอดอกค่ะประมาณหนึ่งเซนแล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดเลย แล้วช่วงไหล่ช่วงไหล่เราจะต้องขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณแล้วแต่ จะชอบกุดมากหรือกุดน้อยค่ะเราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนแล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดโค้งมาที่จุดนี้นะคะที่ตรงจุดบ่าหน้า เดี๋ยวเราก็จะมาดูชิ้นหลังกันต่อนะคะชิ้นหลังก็เหมือนกันเลยค่ะเรานำกระดาษขึ้นมา กระดาษไม่พอเราแปะเลยค่ะ นี่ค่ะตรงจุดนี้เราแปะได้เลยพอคอหลังเราจะต้องยื่นขึ้นค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วตรงจุดคอหลังนะคะเราตีโด่งขึ้นเลยค่ะ เรานำชิ้นหน้าไว้ก่อนค่ะเราตีโด่งขึ้นตรงจุดนี้เราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนครึ่งเหมือนกันเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงจุดจุดคอหลังนะคะ พอเราได้แล้วนะคะตรงจุดนี้เราออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนเหมือนกับชิ้นหน้าเราตีเลยค่ะตีโค้งลงมาจุดจุดนี้เลยนะคะเป็นคอคอหลัง ช่วงคอหลัง การทำนะคะเราจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณช่วงจุดนี้เราจะ ตีเลยค่ะเราจะแบ่งครึ่งเราตีการตีเราจะเฉียงนะคะตรงนี้เราจะเฉียงลงมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี่ค่ะ ตรงจุดนี้จากจุดคอลงมาประมาณ แปดถึงเก้า เซนนะคะจุดนี้ การแบ่งครึ่งเราตรงนี้เราวัดเลยค่ะ สิบสามเซนก็ได้หกครึ่ง จุดนี้เราจะทำเกล็ดข้างละครึ่งเซนนะคะเราเย็บเลยค่ะเย็บเป็นเกล็ด นี่ค่ะ เราไปเย็บเป็นเกล็ดได้แล้วนะคะช่วงคอหลังค่ะช่วงคอหน้าที่เราทำเราจะดูจุดหัวไหล่ก่อนค่ะหัวไหล่เราจะขึ้นเหมือนกันสองเซน ช่วงอก เราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซน รักแร้เราบวกแล้วนะคะเราวาดเลยค่ะการวาดเราจะวาดกินมาที่ที่บ่าหน้านะคะแล้วเราก็วาดที่ค่ะโค้งมาได้เลยนี่คือเป็นส่วนของชิ้นหลังเราจะทำเอวเข้าชิ้นหลังเราเอวเข้าสองเซน เราวาดเลยค่ะ ข้าง ขึ้นหนึ่งเซน วาดได้เลย ช่วงตรงจุดนี้นะคะ เอวเราแบ่งครึ่งค่ะยี่สิบเอ็ด ก็ได้สิบครึ่งค่ะเราแบ่งครึ่งเลยตีตรงขึ้นไปเลยค่ะ ช่วงตรงจุดนี้นะคะบาหลังเราจะขึ้นสองเซน เอวใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง นี่ค่ะเราตีเป็นเกล็ดได้เลย ปลายเกล็ดเราแบ่งครึ่งห้าเซน ตีค่ะ ช่วงบาหลังเราจะมีการคัดบาหลังนะคะเราโค้งจากจุดบาหลังได้เลยค่ะตีโค้งลงมา นี่ค่ะแล้วก็วาดเป็นนี่ค่ะเป็นรูปเกล็ดลงมานี่ได้เลย นี่คือส่วนของชิ้นหลัง ชิ้นหลังชิ้นหลังตรงจุดนี้เราใช้ทบนะคะทบหลัง นี่เราได้แล้วค่ะส่วนของชิ้นหลังนี่ตรงนี้เราจะแบ่งครึ่ง ตรงนี้เอวเราได้แล้วค่ะการวาดคอชิ้นหลังเราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อ ส่วนของชิ้นหน้าที่เราทำนะคะการทำตรงจุดนี้ถ้าแล้วแต่บางคนจะแยกก็ได้แต่ตรงนี้เราไม่แยกค่ะเราเอาตามเส้นนี้ได้เลยตรงจุดข้างคอเราจะตีค่ะตีให้โค้งลงมานิดนึงให้เขาสวยค่ะตรงจุดไหล่ เราจะมาดูเกรดตรงค่ะอกห่างสิบแปดก็ได้เก้า ชิ้นสะโพกล่างก็ได้เก้าเหมือนกันนะคะเราออกสองเซนครึ่ง เป็นกฎเลยค่ะถ้าคนอ้วน สามเซนถ้าถ้าคนตัวเล็กอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองจุดห้า เราตีเลยค่ะ ช่วงเอวเกรดใหญ่เซนครึ่ง เอวข้างเราเข้าสองเซนเราบวกแล้วนะคะคือการเข้าคือเราบวกเอวบวกหกเซนแล้วแล้วมาบวกเกรดอีกสามเซนแล้วมาหารสี่เราก็ได้จุดนี้แล้วเราก็นำชิ้นเอวสองข้างมาหารแล้วก็มาแบ่งครึ่งให้เท่ากันนะคะ ตีเลยค่ะ เอวข้างขึ้นหนึ่งเซน เกรดใหญ่ที่เราทำนะคะเราถ้าเป็นคัดอกเราจะล่นเกรดอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งจากจุดยอดอก ตีตรงเลยค่ะตัวนี้เราจะไม่ช้อนอกนะคะ ปลายเกรดช่วงสะโพกใหญ่แบ่งครึ่งห้าเซน ค่ะเราได้แล้วเราจะมาคัด ช่วงอกกันเลยนะคะเราจะคัดตรงจุดบ่าหน้าเลยค่ะคัดโค้งมาได้เลย โค้งมาจุดอกนี่เลยค่ะโค้งมา ตรงอกเราก็จะแต่งให้สวยมนนะคะ เรามาร์กจุดยอดอกไว้เลยค่ะ การทำนี่คือการกระดุมห่วงนะคะกระดุมห่วงเราจะทำอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าห่วงเราห่วงใหญ่เซนครึ่งอยู่ในเกณฑ์ประมาณความห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดเซนเซนครึ่ง เจ็ดเซนก็เซนครึ่งค่ะ เจ็ดเซน เซนครึ่งเราจะดูกะดูด้วยนะคะว่าความเหมาะสมอยู่ประมาณแค่ไหน ค่ะนี่คือช่วงกระดุมห่วงที่เราจะทำ นี่คือแถบซ้ายขวาซ้ายมือนะคะตรงนี้คือเส้นขวามือที่เราจะทำเป็นกระดุมห่วง ค่ะนี่คือแพทเทิร์นที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือการทำ คอปีนตั้งค่ะในตัวนี่ค่ะเราตัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ช่วงเกล็ด เราตัดค่ะ ตัดมาที่เส้นคัดเลยนะคะ นี่คือจุดรักแร้ คือจะเป็นแขนกุดค่ะ นี่คือส่วนของชิ้นหน้า นี่เส้นคอนะคะเราจะตัดแบบนี้ นี่ค่ะคือจุดที่เราคอปีนขึ้น โค้งค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วค่ะนี่คือส่วนของชิ้นหน้า ส่วนชิ้นหลังเหมือนกันเลยค่ะเราตัดช่วงคอสูงขึ้นไปตรงจุดชิ้นหลัง ออกที่หลังตรงนี้นะคะเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนนะคะเราจะวาดเลยค่ะวาดโค้งลงมา จะทำให้คอสวยขึ้นค่ะตรงจุดนี้ เราตัดเลยค่ะ ตัดโค้งตามรูปคอนี้ได้เลยค่ะ แล้วข้างที่ตั้งขึ้น นี่ส่วนของชิ้นหน้านะคะ นี่คือส่วนข้าง เราตัดตามเกณฑ์เลยค่ะ นี่คัดบานหลังค่ะนี่เราได้แล้วค่ะคือวิธีการทำ คอปกค่ะคอปีนตั้งในตัวนะคะ ชิ้นหลังเราจะเย็บตรงนี้ค่ะเราจะเย็บเกล็ดด้วยค่ะจะทำให้ตรงนี้ตั้งขึ้นสวยค่ะ ค่ะนี่คือสำเร็จแล้วค่ะคือเสื้อคอปีนตั้งคอแหลมค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ